อันนี้พ่อครัวแบบบ้านๆ
อร่อยบ้านๆครับผม ห่างหายกันไปนาน
ห่างหายไปนานเลยเลย
อร่อยบ้านๆ
ถ่ายจนเมนูวนแล้วหมดแล้ว
อะไรต้องให้ยายเฟื่องพากินปะ
อ่า วันนี้ยายเฟื่องสัญจรนะมาเจอกับอร่อยบ้านๆครับ
เยเฟื่องกินจนอ้วนแล้วเนี่ย
พากินไม่รู้ไอคนที่พากินอะไรไอคนพานี่แน่อ้วน
Yes. Yes. ผัดซีอิ๊วจ้า อร่อยบ้านๆ เอาคนขโมยผัดซีอิ๊วไปไหนแล้วหนู
แล้วผัดมาสี่ห้ากระทะไม่มาถ่ายเลยแหม
ขอขอขอหน้าผู้ช่วยหน่อยผู้ช่วยหน่อย
นี่
ทำไมไม่เคาะเนี่ยจะไม่อร่อยนะ
ไม่อร่อยไม่อร่อย
มันเป็นสูตร เอาไหมพี่
ผัดซีอิ๊วอร่อยบ้านๆ ขิง ไก่ ผัด ผัดพริกขิงจ้า อันนี้เราเตรียมไว้ผัดขิงจ้า นี่ อันนี้ทำอะไรคะ
ไก่ผัดขิงครับผม
อร่อยอร่อยจ้าพ่อครัวมาจากนครสวรรค์จ้า
ไปบุรีรัมย์บุรีรัมย์
อย่าอย่าอย่าเปิดประเด็น
คนถ่ายก็อยู่บุรีรัมย์เลยรัมย์มัน
อันนี้เป็นสูตรใหม่นะครับผม
อืม
อ่า เราจะลวนไก่ก่อนนะครับ ลวนให้น้ำออกมาสักนิดหน่อยนะครับผม เพื่อเป็นการไล่มันไก่นะครับ
ครับ
ลวกลวกก็ครึ่งนึง
ชิม อืม
ไหนเล่า
ไหนเล่า
เที่ยงสิจะชิมมั่ง กันท่าไม่หมด ไหนละช้อน ตักมา นี่ จะดูสูตรก็ด้วย จะผัดเหมือนกันไหม อืมโอเค
เออเบาๆเดี๋ยวกระทะคว่ำ
โอเค โอเค
แห้งไปปะ
เออเดี๋ยวน้ำนี่มันก็ออกอีก น้ำนู่นน้ำนี่
ทำไมชิมช้อนเดียวบอกโอเคเลย
อ้าวก็มันโอเคอ่ะ
อ๋อข้าวผัดสองเที่ยวไง
สองกระทะจ้า
สองสองสองรอบสองรอบ เอา
เอา เอาใส่หม้อ
บึบ บึบ ใส่ไม่บรรยะบรรยัง
ใส่ไปครับผมมีอะไรก็ใส่ใส่ไปนะครับเดี๋ยวมันอร่อยเองครับ
ว้าว
ย่าบันจังแล้วก็เปลืองอีกต่างหากแน่จานนี้จะใช้กระบวย
อ้าวค่อยๆค่อยๆค่อยๆ
ก็เลาะหน่อย สอบจะมาโดนของยาอา หอมเลยโอ้ เครื่อง
Yes อืม
หนาเวลาเราผัดเวลามันดำสุดท้ายถ้าเราผัด
ผัดเลย
ผัดเลยอันนี้เขา
อันนี้
อืม
รวน
ใช้วิธีรวนครับรวน
เออจะได้นี้เราไม่ทำนะ
อืม ถามหน่อย
แล้วมันไม่เละ
เชฟ เชฟ เชฟมาจากไหนคะ
นครสวรรค์ครับ
ไผ่เสรี
ไผ่สาลีไผ่สาลี
เออไผ่เสรี
เอาเอานี้
ไผ่อะไร
เอานี้มาใส่ปาก
อายไข่พี่หน้าเขาเอาก่อน
ค่ะ
ไอเสรี
เออเรียกได้นี่ก็บุญ
ไปเสรี
แห้ง
แห้งเลย
นั่นแหละ
ให้ให้ให้มี ให้มี คลุกข้าวได้ตรงนี้
อ่า
หรือรอให้น้ำไอ้นี่
จ้างภาพเนาะ
กดเย็ด
อย่างดีเลยลืมกด
หอมอร่อยจ้าแม่ครัว
ค่ะขอบคุณค่ะที่ชม
<laughs> ปรุงละจ้า
น้ำตาลนะจ๊ะไม่ใช่เกลือไม่ใช่ชูรสจ้านี่เกลือ
ผงชูรส
อันนี้ชูรสจ้า
อะไรเกลือหรือน้ำตาล
นะชูรส
อ๋อ
ขาดไม่ได้ ตามด้วยน้ำมะขาม
เอาไปแล้วไปแล้ว
คุณมาจะแมนก่อน ไว้ตรงนั้นเนี่ยจานเขาจัดให้พระไปแล้วเอาปิดไว้ก่อน
ตามด้วย
มะม่วง
มะม่วงสับ
รวมพี่แอด เขาอยู่นู่นร่องวัด
แก้ว ไปทางไหนเปิ้ล แล้วเออไม่ไม่แล้วไอ้พินไม่ให้พินมาด้วยแล้วมากินข้าว
อร่อย อร่อย <laughs> หัวเราะ แซ่บแซ่บ
มันก็บอกว่างวดนี้แปดไม่มา มันก็ไม่อาย
แหมดำไงนะ